สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยร้าน B_racing อยู่นนทบุรีซอยเรวดี63บอกทุกวันก็ยังมีคนถามว่าอยู่ที่ไหนมันก็แปลกดีเหมือนกัน สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆรับรถปีใหม่วันที่1จริงๆครับรับรถวันที่1เลย ฮะ คันนี้จากศรีสะเกษครับ ลูกค้าจากศรีสะเกษส่งรถเข้ามาให้ทำก็คือ ดังเดิมเขาตอนนี้ขี่สตาร์ทลูกติดขี่ได้300เมตรก็ดับ200เมตรก็ดับขี่ดับนู่นดับนี่ในชีวิตดับตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นครับ หงุดหงิดใจให้ทำให้หน่อยก็ได้ครับไม่มีปัญหาแล้วก็ ให้แก้เรื่องระบบล้อหน้า เลี้ยวเวลาเลี้ยวเราเหมือนจะล้มจะนู่นนี่จะนั่นจะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะแก้ไขให้เบื้องต้นเนี่ยล้อหน้าก็ดูเลยว่า ยางมันใหญ่ไปครับ ชัดเจนว่ายางใหญ่ สายบ่งสายเบรก สายไม้ฝั่งนี้ เห็นไหมมันตำแหน่งมันผิดตำแหน่ง สาย เบรก ผิดตำแหน่งถูไปถูมาติดขัดอาจจะให้มีปัญหาได้และอันนี้คือปัญหาเหมือนกันคือไอ้นี่คืออะไร คือมันต้องเป็นเบอร์12เนี่ย M8 แล้วมันเป็น M6 ได้ยังไง อันนี้เป็นปัญหาของผม เดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขว่าลูกค้าใส่อะไรมาและที่สำคัญกว่านั้นคือ เฮ้ยลูกค้าใส่จานกลับด้าน มันต้องหันอีกทางไม่ใช่เหรอวะอันนี้มันใส่เป็นจานขวาเลย มันต้องพลิกกลับอีกด้านหนึ่งเปล่ามันต้องหมุนอีกทางหนึ่ง อย่างนี้มันก็ไม่ใช่เด็แต่ไม่เป็นไรครับจานใหม่ๆใส่กลับด้านครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ลูกติดได้ยังไง ติดได้ยังไงผมตอบเลยว่า ไอ้เฮียเนี่ยแม่งประมาณ 70% ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรไปอ่านเอาเองแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่เหมาะกับรถป๊อปครับ เขารูปเขาเนี่ย อาจจะเหมาะกับรถที่เป็นมีหม้อน้ำก็ได้ ฮะ ของรถป๊อปเนี่ย เขาต้องใช้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าเครื่องเขาอยู่ข้างหลังด้วย สะสมความร้อนเยอะมากไม่มีหม้อน้ำก็ค่อนข้างร้อนครับ อันนี้เป็นคาบูใหญ่ อาจจะได้คาบูมาผิดก็ได้อาจจะเป็นลูกใหญ่มาแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้รื้อเดี๋ยวจะรื้ออีกทีในคลิปต่อไปอันนี้ก็จะลงรีวิวให้ลูกค้าดูว่ารับรถจากศรีสะเกษแล้วนะมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับกองใส่มาหลอกๆก็แล้วแต่ลูกค้าตามสบาย นี่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดลูกค้าใส่คาบูใหญ่ แล้วถ้าเกิดเป็นท่อเดิม ถ้าลูกเดิมไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดเป็นลูกใหญ่เนี่ยท่อเดิมเป็นเรื่องแน่นอนครับ ท่อเดิมมันไม่เคยพออยู่แล้วอ่ะ ใส่ลูกอะไรมันก็เป็นธรรมดาก็เหมือน คนเรากินข้าวเยอะครับ กินข้าวเยอะแล้วขี้น้อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปกติ คุณทางเข้าคุณใหญ่ทางเข้าไอดีคุณใหญ่ไอเสียคุณเล็กได้ไหมก็เป็นธรรมดาครับพังแน่นอนก็เดี๋ยวคันนี้ก็คือรื้อทำเครื่องใหม่หมดครับ มีอะไรก็แจ้งลูกค้าได้ตลอดลูกค้าสปอร์ต2ประตูมากอะไรอย่างนี้แล้วก็เซ็ตช่วงหน้าใหม่ให้ลูกค้าว่าขี่แล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ มีปัญหาตรงไหนให้มันแบบคุยว่าเซ็ตให้มันดูดีขี่ตรงว่างั้นเถอะแล้วเนี่ยเบรกเนี่ยมันไกลมือไปไหม ดูดิ ไกลไหมเนี่ยแหละผมมือยาวนะ คือพูดง่ายๆว่าใส่ปั๊มผิดรุ่นมาอะไรประมาณนี้ครับ ปั๊มไม่ใช่ของมันนะฮะอาจจะเป็นปั๊มเวฟปั๊มฟีโน่ปั๊มอะไรก็แล้วแต่ครับคือมันไม่ถูกต้องนะดูดิระยะมันก็ไกลไปนะ เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผมก็จะบอกว่ามันก็ จังหวะ 50-50 ผมว่าปั๊มเดิมแม่งเฟี้ยวกว่า ไว้ใจได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ครับ เรื่องสีรถลูกค้าเราไม่เคยตำหนิอยู่แล้วสีลูกค้ามาอย่างนั้นเพราะว่าที่ร้านเป็นร้านเครื่องครับก็ ทำเครื่องเดิมให้ได้ฟิตเครื่องให้ได้โมให้ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แรงมากแต่อย่างน้อยก็ไม่พังไว้ก่อน นะฮะ ก็ คันนี้ก็วันนี้ยังคงไม่ได้รื้อรถนะครับเพราะว่าน่าจะรื้อวันจันทร์เลยทีเดียว เพราะว่ารื้อมาแล้วก็เดี๋ยวเตรียมล้อไปทำสีอะไรพวกนี้ด้วย ทำสีล้อเปลี่ยนยางแล้วก็อันเนี้ยครับ เริ่มรื้อเครื่องมาดูว่าเป็นอะไรคันนี้สั่งเป็นท่อม้วนสแตนเลสนะ อาจจะช้าตรงท่อเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะเร่งให้ครับ นั่นแหละครับก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนก็เป็นรถคันแรกของปีนี้เลยขอให้กิจการราบรื่น <laughs> ร่ำรวย ลูกค้าน่ารักอีกทุกคนนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ